กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิง จิดาภาภาวรงค์
ดิฉันเด็กหญิงทิพยดาชาติแดง
ดิฉันเด็กหญิงวิลาสินีอาจวงศ์
ดิฉันเด็กหญิงอภิษฎาคล่องแคล่ว
และกับผมเด็กชายกิตชัย สุขีชีวา
พวกเราเป็นตัวแทนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสิบสอง วันนี้จะมานำเสนอรายงานการศึกษาและการนำเสนอเรื่องการสานหมวกจากต้นกก ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญเนื่องจากปัจจุบันมีต้นกกเป็นจำนวนมาก พวกเราจึงมีความคิดที่จะนำประโยชน์ของต้นกก มาทำผลิตภัณฑ์ในงานหัตถกรรมค่ะ โดยการสานหมวกจากต้นกก นอกจากพวกเราจะได้หมวกแล้วเรายังสามารถนำประโยชน์ของต้นกก มาทำงานหัตถกรรมประเภทเครื่องจักสานได้อีกด้วย ต่อมากลุ่มของพวกเราได้นำความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน มาประยุกต์ใช้และเผยแพร่ให้ผู้ที่มีความสนใจ และเกิดแนวคิดในการย้อมสีกกเพื่อความสวยงาม โดยผู้โดยผู้จัดทำได้นำความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ไปเผยแพร่ให้แก่ชุมชนที่มีความสนใจ เพื่อเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านงานฝีมือค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มทักษะการสานหมวก และเรียนรู้เพื่อนำไปเป็นอาชีพ ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง สานหมวกจากต้นกก สอง ระยะเวลาตั้งแต่วันที่สองธันวาคม ถึงพศสองพันเฮีย สอง ระยะเวลาตั้งแต่วันที่สองธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงหนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม สถานที่ ณ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสาม หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านแดง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ผู้จัดทำได้ประสบการณ์มากขึ้น และเกิดทักษะ ทำเป็นกิจกรรมยามว่าง และเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพค่ะ
เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผู้จัดทำโครงงานได้ศึกษาและนำเนื้อหามาบูรณาการในการจัดทำโครงงานเรื่องการสานหมวกจากต้นกก โดยมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ต้นกกตากแห้ง ห้าร้อย กรัม สอง น้ำ สิบ ลิตร สาม แม่พิมพ์ หนึ่ง อัน สี่ กรรไกร หนึ่ง อัน ห้า คัตเตอร์ หนึ่ง อัน หก ขันน้ำ หนึ่ง ใบ เจ็ด ตะปูหรือเข็มหมุด ห้าถึงเก้า ตัว ขั้นตอนการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ต้นกกตากแห้ง ห้าร้อย กรัม สอง น้ำ สิบ ลิตร สาม แม่พิมพ์ หนึ่ง อัน สี่ กรรไกร หนึ่ง อัน ห้า คัตเตอร์ หนึ่ง อัน หก ขันน้ำ หนึ่ง ใบ เจ็ด ตะปูหรือเข็มหมุด ห้าถึงเก้า ตัว ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง คัดเลือกต้นกกที่สมบูรณ์ อายุ สี่ถึงห้า เดือน สอง นำต้นกกไปตากแห้งประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน สาม เตรียมแบบแม่พิมพ์ สี่ นำต้นกกมาฉีกให้ได้ขนาดเท่ากัน แล้วนำไปแช่น้ำให้อ่อนเพื่อที่จะสาน ห้า เริ่มการสานหมวก โดยใช้ต้นกกเป็นแกนหลัก แล้วตอก ยึดติดกับแม่พิมพ์เพื่อที่จะสาน ส่วนหัวหมวกสานตามลายที่ต้องการ ซึ่งใช้ลายสานไขว้ไปมา และเสริมหลักเข้าไปเรื่อยๆ จนได้ขนาดความลึกของหมวกตามที่ต้องการ หก การสานปีกหมวก ทำการสานต่อไป หก ทำการสานปีกหมวก ทำ หก การสานปีกหมวก ทำการสานต่อไปเรื่อยๆ จนได้ขนาดความกว้างของปีกหมวกตามที่ต้องการ เจ็ด ทำการแก้บริเวณหมวกเพื่อให้คงทนไม่หลุดง่าย ข้อควรระวัง หมวกที่ได้จากผลผลิต เส้นใยธรรมชาติ ถ้าสัมผัสความชื้นอาจทำให้เกิดเชื้อรา จึงควรเก็บไว้ในบริเวณที่แห้ง ผลการดำเนินงาน พวกเราเข้าใจและเห็นคุณค่าของต้นกก จึงนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ หมวกจากต้นกกที่มีความสวยงาม ความคงทนแข็งแรง ความประหยัด และลดปัญหาการกำจัดขยะ พวกเราได้ฝึกทักษะงานฝีมือในการสานหมวกที่มีความสวยงาม และในการสานหมวกที่มีความสวยงาม พวกเราได้เพิ่มทักษะในการเรียนรู้ และสามารถนำไปสร้างอาชีพเสริมได้ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ในการสานหมวกจากต้นกกควรนำไปต่อยอดสู่ชุมชนอื่นๆได้ สอง นำวัสดุในท้องถิ่น มาสานเพื่อนำไปเปรียบเทียบ